สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับโปรแกรม DaVinci Resolve ในช่องเวิ้งว้างเดอะซีรี่นะครับ คลิปในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง สิบ คีย์ลัดที่รู้แล้วจะทำให้ทุกคนตัดต่อง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากปุ่มแรกกันเลยนะครับ ตัว J การเล่นถอยหลัง แล้วกดปุ่มตัว L จะเป็นการเล่นไปข้างหน้า ถ้าเกิดกด L หรือ J สองครั้งเนี่ยจะเป็นการเร่ง speed นะครับ ให้เราดู preview ได้เร็วขึ้น กดตัว K คือการหยุด ต่อไปนะครับเป็นปุ่ม Alternate Y เมื่อเรากดปุ่ม Alternate Y เนี่ยจะเป็นการเลือก footage ทั้งหมดทางด้านขวาของเส้น Playhead นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ตรงข้ามกันนะครับ ปุ่มหนึ่งก็คือ Control Alternate บวก Y จะเป็นการเลือกทั้งหมดทางด้านซ้ายของเส้น Playhead นั่นเอง เราก็จะสามารถขยับ footage ของเราเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลากคุมเนาะ ต่อไปเป็นปุ่ม Control Shift กดคลิกซ้ายลาก footage นะครับ การลาก footage แบบนี้นะครับ จะเป็นการนำ footage เนี่ยไปแทนที่ footage ที่อยู่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับ โดยที่ไม่ได้วางซ้อนกันเนาะ ถ้าสมมติว่ามี footage อยู่ทางด้านซ้ายแล้วผมกด Control Shift แล้วก็คลิกซ้ายลาก footage เนี่ยไปด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยก็จะกระเถิบมาทางขวาเป็นตรงนี้แทนนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับเป็นปุ่ม Control บวกเมาส์กลางนะ จะเป็นการเลื่อน Timeline ไปทางซ้ายและขวานะครับ ต่อไปเป็นปุ่ม Alternate บวกเมาส์กลางนะครับ เป็นการซูมช่อง Timeline นะครับ ถ้าเกิดเรากด Alternate ค้างแล้วเอาเมาส์กลางเข้าไปเนี่ย มันจะซูม Timeline เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเลื่อนเมาส์กลางออกมาเนี่ย ก็จะทำให้ซูม Timeline ออก ต่อไปเป็นปุ่ม Shift บวกเมาส์กลางนะครับ ถ้าเกิดเรากด Shift ค้างแล้วกดเลื่อนเมาส์กลางลงหรือขึ้นเนี่ย จะเป็นการย่อ Timeline ให้เล็กลงนะครับ หรือว่าใหญ่ขึ้นนะ ปุ่มต่อไปนะครับ ปุ่ม Z สอง ทีนะ ปุ่ม Z สอง ทีเนี่ย เมื่อกดแล้วจะทำให้หน้า Preview เนี่ยกลับมาเป็นขนาดเท่าเดิมนะครับ ต่อไปเป็นปุ่ม I กับ O นะครับ ก็คือปุ่ม I เนี่ยคือ Mark in ปุ่ม O คือ Mark out การ Mark in Mark out แล้วเปิดแล้วเสร็จแล้วเปิด loop playback เนี่ยก็จะทำให้วิดีโอ preview ของเราเนี่ยเล่นแค่ช่วงที่เราเลือกไว้นะฮะ และวิธีเอา Mark in กับ Mark out ออกก็โดยการกด Alternate X นะฮะ และปุ่มต่อไปนะครับ กดเมาส์กลางค้างตรงหน้า preview จะเป็นการขยับหน้า preview ไปตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ควบคู่กับปุ่มก่อนหน้านี้ก็คือปุ่ม Z สอง ทีเราจะสามารถ re ให้หน้า preview เนี่ยกลับมาเหมือนเดิมได้นะ และปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่มที่ สิบ ก็คือปุ่มลูกศรนั่นเอง ถ้าเกิดเรากดซ้ายเนี่ยจะเป็นการขยับทีละหนึ่งเฟรมไปด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ่มลูกศรด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการขยับหนึ่งเฟรมไปด้านหน้า สามารถกดค้างได้นะครับก็จะขยับทีละเฟรมเลย กดลูกศรขึ้นเนี่ยจะเป็นการขยับไปช่วงรอยต่อของ Timeline ที่เรากดตัดไว้นะครับ กดขึ้นก็จะขยับถอยหลัง กดลงก็จะขยับไปข้างหน้านะ ประมาณนี้ครับสำหรับสิบคีย์ลัดโปรแกรม DaVinci Resolve ที่ถ้ารู้แล้วก็จะทำให้งานตัดต่อของทุกคนง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ